สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องบล็อกนะครับบล็อกหรือว่าบทความหรือว่าหน้ารวมบทความของเว็บ WordPress นะครับซึ่งมันทำได้ง่ายมากนะแล้วก็อยู่ตรงไหนตั้งค่ายังไง ต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูก่อน อันนี้เป็นเว็บอสังหานะครับ ใครที่เป็นนายหน้านะครับ หรือว่าเป็นตัวแทนขายอสังหานะ สามารถทำเว็บแบบนี้ได้นะครับ ผมสอนเป็นคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับอ่ะ <laughs> ขายของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวบทความนะครับ หรือว่าข้อบทความต่างๆ ที่เราต้องการจะใส่นะครับหนึ่งก็คือให้ลูกค้าอ่านหรือเรียก traffic เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ก็สามารถทำได้เนาะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ อย่างตรงนี้เป็นบล็อกนะครับ ถ้าเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นหน้ารวมบทความนะครับ หรือว่าโพสต์ของเรานั่นเองนะครับ มีหลายอันเลย แต่ว่าตรงนี้เป็น demo นะครับ เราสามารถเขียนขึ้นมาใหม่ได้นะครับ สามารถทำเองขึ้นมาใหม่ได้ ใส่ภาพปรับแต่งทำรูปทำอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอ่ะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สามารถใส่วิดีโอได้นะครับ สามารถใส่แผนที่ใส่อะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็มีกระทู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือว่าบทความที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะทำหน้านี้ขึ้นมา หรือว่าเราต้องการจะทำบทความขึ้นมาเนี่ย เราจะไปทำยังไงนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับไปที่ dashboard นะครับ ในส่วนของตัวบทความเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวโพสต์นะครับอ่ะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวขอกลับมาหน้าบล็อกแป๊บหนึ่งนะอ่ะตรงนี้เป็นหน้ารวมนะครับอ่ะในส่วนของตัวโพสต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีถ้าสมมุติเราเอาเมาส์ไปวางเฉยๆนะครับเขาก็จะมีขึ้นมานะครับ จะมีแบ่งออกเป็นประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น all post ก็คือจะแสดงโพสต์ทั้งหมดนะครับของเว็บไซต์เรานะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น add new post นะครับ ในส่วนของตัว add new เนี่ยสามารถทำได้หลายที่กดได้หลายที่นะครับ ก็คือการสร้างโพสต์ใหม่ขึ้นมา add new ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดบวกแล้วก็เลือกเป็นโพสต์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะตรงไหนเนี่ยเขาจะเข้าหน้าเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว category นะครับ ตรงนี้ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ หลักๆเลยเนี่ยในส่วนของตัวโพสต์นะครับหรือว่าบทความของเราเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายหมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ วิธีการขอกู้ธนาคารให้ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นบ้านใหม่แนะนำอะไรพวกนี้เราสามารถทำได้นะครับ เราก็มาทำการตั้งในส่วนของตัวหมวดหมู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อเข้าไปพิมพ์ลิงก์ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด save ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ add new category นะอ่ะมาดูกัน ในส่วนของตัว all post นะครับแบบนี้นะ ถ้าอันไหนที่เราเคยทำขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยอย่างตัวทดสอบบทความตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปดูหน้าโพสต์ของเรานะ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ทดสอบบทความ ถ้าสมมุติว่าผมทำการแก้ไขนะครับ เวลาที่เอาเมาส์ไปวางเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ก็คือกดวิวดูก็ได้นะครับ กดเปิดขึ้นมาดูก็ได้นะครับ กดแก้ไขก็ได้ หรือว่า Quick Edit Quick Edit คืออะไร Quick Edit คือแบบนี้นะครับ ทดสอบบทความนะจ๊ะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตไปเลยนะครับ แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากลับมาที่หน้าของเรานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ เขาก็จะทำการแก้ไขมาให้เราแล้วนะครับ ซึ่งแก้ไขง่ายมากนะครับ แก้ไขง่ายมาก แล้วก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้ไวมากด้วยเหมือนกันนะครับโอเค ตรงนี้เนี่ยหน้านี้เขาจะบอกนะครับ ก็คือว่าชื่อบทความของเราคืออะไรนะครับ ใครเป็นคนเขียน แล้วก็เขาอยู่ในหมวดหมู่ไหนบ้างนะครับ ในส่วนของตัวแท็กนะครับ หรือว่าคำที่เกี่ยวข้องนะครับ เราอาจจะทำคำที่เกี่ยวข้อง เช่น กู้เงิน ค้ำประกัน อะไรอีกนะ <laughs> บ้านเดี่ยว อะไรทาวน์โฮมประมาณนี้นะครับ พูลวิลล่า อะไรประมาณนี้ ที่ดินเปล่า อะไรพวกนี้ก็สามารถกำหนดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วเขาก็จะสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยเหมือนกันนะโอเค ถ้าเราทำไปเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขนะ เราก็กด edit ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เปิดให้ดูก่อนนะ เพราะว่าจะได้เห็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ เนี่ยในส่วนของตัวทดสอบบทความนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเอาภาพ เอาวิดีโอนะครับ เอาแผนที่ เอาโค้ดต่างๆเนี่ยมาแปะได้ แล้วก็ภาพตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพที่เขาอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ตรงนี้ นะครับ เอามาใช้งาน เอามาแปะตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นภาพหัวเรื่องประมาณนั้นนะครับ โอเค โอเค อันนี้คือในกรณีที่เราทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ หมวดหมู่เห็นไหมครับ สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ ในส่วนของตัวแท็กเนี่ยก็สามารถเขียนแท็กเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ แท็กเช่น บ้านเดี่ยว อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเพิ่มได้แล้วก็มันจะมีอันที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กดเซฟไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอร์สนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวอันนี้ให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว SEO นะ บางทีเนี่ยที่เราทำไม่ใช่บางทีสิ ทุกครั้งที่เราทำเว็บไซต์หรือว่าทำบทความขึ้นมานะครับ เราอาจจะเอาคำที่เกี่ยวข้องเพื่อหนึ่งก็คือให้ติดอันดับการค้นหานะครับ จะกู้บ้านยังไงดี เอกสารที่ใช้ในการกู้บ้านมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เขียนไปแล้วก็อ้างอิงจาก keyword ซึ่งในคอร์สเรียนเนี่ยจะมีบอกไว้นะครับ จะมีบอกไว้นะทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นวิธีการสร้างโพสต์ใหม่ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมต้องการสร้างโพสต์ใหม่ขึ้นมานะ ผมก็เลือกตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับผมเลือกเป็น new post ตรงนี้ ง่ายดีนะครับ จะยาวหน่อยนึงนะ จะได้ละเอียดนะครับ เพราะว่าบางท่านที่แบบว่าอยากเขียนบทความ อยากทำบทความขึ้นมา หรือว่าใช้ AI เขียนมา เอามาแต่งแล้วอยากจะใส่นะครับ ก็ใส่ได้เนาะ โอเค ตรงนี้เรายังไม่ใช้ก็ปิดไปก่อนได้นะครับ มันจะได้ดูโล่งๆตานะครับ ตึง ตึง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหัวเรื่องนะครับ เช่น ซื้อบ้านเงินสดละกัน <laughs> สมมติว่ามีหัวข้อนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่ต้องการใส่นะครับ เดี๋ยวผมหาเนื้อหาทดสอบมาให้นะครับ เป็นภาษาไทยเนาะ ได้แล้วนะครับ สมมติว่าผม Copy ตรงนี้มาขี้เกียจพิมพ์นะครับขี้เกียจพิมพ์ ก็ Copy มาแปะไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราบอกโอ๊ยอยากจะใส่รูปทำยังไงดีนะครับ ก็สามารถกดแท็บกด slash แบบนี้ได้นะครับ มันก็จะมีให้ใส่ image ขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือก image มาอัปโหลดเข้าไปก็ได้ นะครับ อยากใส่ภาพไหนดีนะครับ ภาพนี้แล้วกันนะครับ อุ้ยภาพนี้ดีกว่านะครับ น่ารักดี ก็กดไปนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็สามารถใส่ภาพได้นะครับ ใส่วิดีโอได้ ใส่ทุกอย่างได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในคอร์สแล้วนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดนะ สามารถย่อขนาดของเขาได้นะครับ แมวส้มมันอ้วนไปนะ ย่อขนาดหน่อย อยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าใส่ข้อความเข้าไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อครับ <laughs> ลูกค้าทักเข้ามาถามนะครับ ในกรณีที่เราใส่ภาพเข้าไปนะครับ เราก็สามารถใส่เนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สามารถจัดในส่วนของตัวรายละเอียดภาพได้นะ คลิกเข้าไปที่ภาพนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นจัดซ้ายก็ได้นะครับ จัด center ก็ได้ <laughs> จัดขวาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ต้องการใส่วิดีโออะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ สักครู่ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่าเราใส่ข้อมูลไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับในส่วนของตัวโพสต์ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะ ถ้ามันไม่มีนะ มันหายไปมันโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ก็ไปที่โพสต์นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ในส่วนของตัวหมวดหมู่นะ เช่น Real Estate นะครับ แล้วก็แท็กที่เราต้องการนะครับ ทดสอบ พิมพ์ผิดตลอดนะครับ <laughs> บทความนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ลองเลื่อนลงมานะครับ Excerpt tag ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อ image นะครับ อ๋อ Feature Image อยู่ตรงนี้นะครับ Feature Image ก็คือหน้าที่ ภาพที่เราจะเอาไปแสดงเป็นหน้าหลักๆของเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้แล้วกัน <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วกด Publish ไปนะครับ ขอแป๊บหนึ่ง อ่ะได้แล้วนะครับ ก็สามารถ view post ได้หรือมาที่หน้าบล็อกตรงนี้ได้นะ ลอง refresh ดูนะครับแบบนี้ ก็จะมีแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ทั้งขายบ้าน ขายประกันภัยรถยนต์นะครับ สอนออนไลน์ผมทำหมดเลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่เวลาเอามาโชว์นะครับ แบบนี้นะอ่ะต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถกำหนดได้หลายแบบนะครับ ในส่วนของตัวบล็อกหรือว่าบทความนะครับ ก็เราสามารถกำหนดให้หน้าใดด้านหนึ่งเป็นหน้าบล็อกก็ได้นะครับ มาที่ setting นะครับ แบบนี้ ในคอร์สมีหมดนะครับ ถ้าใครอยู่ในคอร์สแล้วก็ดูตามนั้นได้เลยนะ แนะนำดูให้จบก่อนนะครับนี่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ leading นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัว post page นะครับ ต้องการให้มันไปอยู่ที่หน้าไหนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นหน้าบล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าจริงไหมนะครับ ผมทำให้หน้านี้เป็นหน้าบล็อกก็ได้นะครับ หรือว่าหน้านี้เป็นหน้าบล็อกนะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ ให้แสดงแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ โอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอ้ ไม่อยากได้แบบนี้มันอาจจะดูไม่ดีนะ อยากได้แบบอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้ก็คือเดี๋ยวผมลองสร้างหน้าขึ้นมา แล้วก็ใส่เป็นบล็อกบทความให้ดูนะ สร้างหน้านะครับ เป็นหน้าแบบนี้ เป็นเรื่องนะครับ เป็นโพสต์ เป็นเพจนะ ตรงนี้เป็นเพจนะครับ เราก็มา edit with Elementor นะครับ เดี๋ยวคอยเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ สอนไปไวกว่าคอมนะครับ อ่ะแบบนี้ทดสอบหน้าแสดงบทความนะครับ อันนี้ผมก็กด publish ไปเลยนะ โอเค จากนั้นนะครับผมก็มาทำการกด edit with Elementor ตรงนี้นะครับ โอเค เขาจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบ layout ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะ อันแรก ๆ เลยนะครับ นี่ page layout เห็นไหมครับ เราเลือกเป็น House ลองเป็น House Page Builder ดูก่อนนะครับ แบบนี้ เขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าไม่ต้องการแบบไอ้ตรงข้างขวานะครับนี่แบบนี้ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆของเดิม อาจจะเป็น default ของเขานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการตรงนี้เลยนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Elementor Full Width นะครับ แบบนี้ ก็ใครที่อยู่ในคอร์สแล้วนะอันนี้ทำได้แน่นอนนะ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็มากดบวกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Flexbox นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ อ่ะได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ มันมีแบบว่า blog post grid ไปนะครับ ใส่ไปสิ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะแสดงหน้าตาประมาณนี้ออกมานะ อันไหนที่มันมีในส่วนของตัวภาพนะครับ เขาก็จะแสดงภาพนะ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ไม่แสดงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ image resolution นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจัดเต็มไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะแสดงแบบภาพขนาดเต็มมาเลย แต่ว่าข้อดีของ House Image ตรงนี้นะครับ คือภาพมันจะเท่ากันนะครับ ภาพมันจะเท่ากันนะ Grid View เนี่ยเลือกได้นะครับ เนี่ยว่าเป็นเวอร์ชัน2ซิเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าปรับแต่งได้อาจจะไม่ทั้งหมดนะ แล้วก็ในส่วนของตัว Category นะครับ เช่นเราอาจจะทำหน้านี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นเฉพาะโปรโมชั่นอย่างเดียวนะครับ เราก็ไปทำการเลือกหมวดหมู่นะครับ เป็นโปรโมชั่นอย่างเดียวนะครับ เป็น Real Estate อย่างเดียวสิ เนี่ยมันก็จะมีพวกนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ บางอันก็หายไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้หมวดหมู่ก็คือ Real Estate หมดเลยนะครับ Post View นะครับ Post in Row นะครับ ก็คือต้องการแสดงกี่อันนะครับ ผมว่าสัก 3กำลังสวยนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องการแสดงกี่โพสต์นะครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่าประมาณ 9 อันนะครับ ถ้ามันไม่มีไม่ถึงแล้วก็ไปสัก 6 นะครับ เขาจะตัดอันล่างออกนะครับ ก็จะทำให้ดูดีขึ้นแน่นิดนึง <laughs> แล้วก็ในส่วนของตัว Show Hide นะครับ อยากจะให้ลองเล่นดูนะครับ Post Author นะครับ อ่านผิดอ่านถูกไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงนี้เราอาจจะกดลบออกไปก็ได้นะครับ Post Date นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อัปเดตบ่อยนะครับ ไม่ต้องการให้ลูกค้าบอก โอ้ นานแล้วเนี่ย ใช่ไหม เราก็ลบวันที่ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่หมวดหมู่อะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ง่ายแล้วนะครับ โอเค ก็สามารถทำหน้านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ในกลุ่มเนี่ยจะมีไว้ละเอียดมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือมาสรุปย่อให้อีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าดูแล้วโอ้โหทำแล้วงงนะครับ หรือว่ายังติดตรงไหนเนี่ย ถ้าอยู่ในกลุ่มในคอร์สนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จริงๆ บางท่านที่ซื้อคอร์สไปก็บอกว่าทำได้อยู่ประมาณนึง แต่ว่าอยากมีคนปรึกษา <laughs> อยากทำให้ทำวิดีโอให้ดูเฉพาะตอนนั้นๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เหมือนกันเลยเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะใช้ในส่วนของตัวบล็อกหรือว่าบทความนะ มาดูอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนนะครับ ก็ สามารถมาดูคอร์สเรียนทำอสังหาทำเว็บอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ได้นะครับ ผมก็มีสอนอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าอัดวิดีโอขึ้นไปให้ตามคำถามที่ถามมานะครับเนี่ยนะครับ ตามคำถามที่ถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามตรงไหนนะครับ ก็ปรึกษากันได้นะครับ นี่ราคาไม่แพงเลยนะครับ เทียบกับการที่ ไปจ้างเขาทำหรือว่าไปจ้างเขาทำก็ต้องมีค่าจ้างแก้ไขอีก ถ้าทำเองเป็นนะครับ ก็ ทำได้เลยนะครับ แล้วก็มีอ้างอิงไว้ด้วย แล้วก็เหมือน <laughs> มีคนปรึกษานะครับ ก็คือผมเองนี่แหละนะครับ ก็ถามได้นะครับ คนสอนใจดี โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ